สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ มื้อนี้ก็เป็นการทดสอบพนักงานเพิ่นมาสมัครงานเนาะครับเนาะ ทดสอบถอยรถเข้าตาชั่งครับ เป็นรถพ่วงครับ อันนี้ก็เป็นถอยทางตรงครับบ่ได้มีเลี้ยวมีงอกแงกอิหยัง ถอยให้รถ ให้ตัวลูกมันเหยียบตาชั่งได้ ให้ตัวแม่มันเหยียบตาชั่งได้เนาะครับเนาะ ถอยลูกมาถอยให้ลูกมันเหยียบแล้วก็หยุด อ่าเพิ่นนี่ก็เพิ่นถอยมาเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายก็สิมีป้ายมีสัญญาณไฟเกะกะเล็กน้อยครับ ด้านขวาของคนขับนี่ก็จะเป็นฝั่งออฟฟิศเนาะครับเนาะ นี่จะเป็นพื้นตาชั่งครับบ่มีขอบครับ เป็นพื้นเรียบเลยก็สิถอยง่ายแหน่ครับ ล็อกถอยก็ได้บ่ล็อกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ถนัดเนาะครับเนาะ นี่จะเป็นพื้นตาชั่งครับที่ดำๆเห็นดำๆเนาะครับเนาะ ถอยมาให้ลูกมันเหยียบตาชั่งแบบแบบพอดีนะบ่ให้มันเหยียบขอบเหยียบหยังเนาะ ผมก็สิโบกอยู่ทางหลังนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นยืมรถคันที่ผมขับมาสอบเนาะ อ่า ถอยเข้ามา ถอยเข้ามา ลูกพี่ถอยมา อ่า พอลูกมันเหยียบตาชั่งแล้วก็จอดครับ เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นก็สิบอกให้ถอยตัวแม่มันเข้ามาอีก ส่วนผมก็เบิ่งหลังให้ครับ ถ้ามันตำมันชนก็สิได้ร้องบอกทันเนาะ การถอยก็ต้องเอากระจกลงนำครับ เป็นหลักความปลอดภัยอยู่แล้วเนาะครับเนาะ การถอยรถควรเอากระจกลงครับ ลดกระจกลงเพื่อจะได้ยินเสียงภายนอกครับ อ่า ตัวแม่มันได้แล้วก็จอดครับ ส่ำนี้ล่ะครับ เรียบร้อยครับ ได้งานแล้วครับ